วันนี้ป้าจะพาทำ ไก่ต้มขมิ้นจ้ะ ป้าใช้ไก่สะโพกเต็มนะ3 ชิ้น ก็เครื่องในไก่ป้าครึ่งกิโล เครื่องปรุงป้ามีเครื่องเทศมีนะ ตะไคร้ทุบ ข่า กระเทียมทุบ หอมทุบกระเทียมทุบ แล้วก็ ขมิ้นทุบ ขมิ้นนะจ๊ะขมิ้นทุบ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็มีพริกลูกโดดนะพริกลูกโดด ใส่เพิ่มบางคนเขาจะกินเผ็ดเนี่ยจะได้ไม่เลี่ยนนะ <coughs> ป้าใส่เห็ดฟางด้วยนะ ใส่เห็ดฟางด้วย เพราะป้าชอบเห็ด ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะจะเป็นไก่ล้วนๆเลยก็ได้ปรุงลงหม้อเลยนะเดี๋ยวมาดูป้าทำนะ ใส่เครื่องปรุงจ้าขอโทษที ข่าตะไคร้ใส่ลงไป ขออนุญาตใช้มือนะคะ ข่าตะไคร้ หอมกระเทียม หอมบุบกระเทียมบุบใส่ลงไป เดี๋ยวใบมะกรูดใส่ที่หลัง ขมิ้นใส่ลงไปขมิ้นนี่ใส่พอสมควรนะ ป้าใส่ไปไหน ไม่ได้นับ ทุบๆใส่ไปกะๆเอาแล้วกัน เกลือจ้ะเกลือช้อนหนึ่ง ป้าใส่ช้อนชานะ ใส่เกลือลงไปก่อนไก่เราจะได้มีรสชาติเนาะ ใส่เกลือแล้วป้าก็จะใส่ <coughs> ซีอิ๊วขาวหน่อย ซีอิ๊วขาวจ้ะ ช้อนหนึ่ง เดี๋ยวขอใส่ไก่น้ำเดือดแล้วป้าจะใส่ไก่แล้ว <coughs> ใช้มือนะ เพราะว่าเทก็เดี๋ยวน้ำลงไป ทำให้น้ำแกงเราไม่สวย ไก่เขามีน้ำนะป้าล้าง เทแล้วเทอีกนะเนี่ย ก็ยังจะมีน้ำ เดี๋ยวป้าขออันนี้ไปล้างหน่อยเนี่ยพอเราสับแล้วเลือดเขาออกแบบเนี้ย เราต้องไปล้างก่อน เลือดเขาซึมมาจากกระดูก ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วรอเขาเดือดอีกทีป้าจะใส่เครื่องใน แล้วเดือดสักหน่อย เพราะข้างในนี่คาวแรง จะใส่ผงชูรสไป ช้อนเล็กหน่อยนึง ปลายช้อนชา แล้วป้าจะใส่ รสดี ครึ่งช้อนชา นี่ช้อนชาน้อยนะ ครึ่งช้อนชา เพราะว่าไก่เราเยอะ ไก่เยอะน้ำเยอะ เราก็ต้องเพิ่มเครื่องปรุงนิดหน่อย ถ้าใครไม่ชอบไม่ทานก็ไม่ต้องใส่เนาะเครื่องปรุงอะ แต่ป้าขอหน่อยเพื่อความนัว รอเดือดก่อนนะ เดี๋ยวจะใส่ไก่เครื่องในไก่ รอเดือดก่อน เดือดแล้ว แค่เดือดก็หอมแล้ว นี่กึ๋นจ้ะ กึ๋นไก่ ไม่ค่อยเคี่ย เพราะว่า เขามีน้ำ กึ๋นกระตับ แล้วแต่ความชอบนะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นี่จ้ะ เดี๋ยวรอเขาเดือด แล้วค่อยมาดูใหม่เนอะค่อยมาดูกันนะ เดือดพล่านแล้วจ้ะ เดี๋ยวป้ารอไก่ป้าเปื่อยสักนิดนึงป้าจะใส่ ปรุงต่อไป เดี๋ยวนี้ป้าแอบใส่น้ำตาลไปแล้วนะเมื่อกี้ลืมบอก น้ำตาลนิดนึง ต้องใส่เยอะหรอก เราไม่ได้ เดี๋ยวป้าขอชิมก่อนนะ ชิมก่อนจ้ะ ชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นแบบไหนอร่อยยัง เดี๋ยวป้าจะขอเติมเกลืออีกหน่อยนะ ป้าจะใส่ปลายช้อนชาหนึ่ง ป้าไม่ค่อยกล้าใส่เยอะแล้วเกลือบ้านป้า เขาไม่ใช่ดอกเกลือเนาะเขาเป็นเกลือเค็ม จะรอให้ไก่ป้าเปื่อยก่อน ไก่ป้ายังไม่สุกดี หอมมากเลย ใส่จะเหลืองสวยเลยนะ ใส่เห็ดนะจ๊ะ ใส่เห็ดจ้ะ นี่เห็ดนะ เห็ดจ้า ผักนี่แต่เราชอบเลยจะใส่ แฟงใส่ฟักอะไรก็ได้ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ จะไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่กินผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ จะใส่พริกจ้ะ เดี๋ยวมาใบมะกรูดก็จะใส่ตอนจบ เดี๋ยวป้าขอชิมอีกที ชิมน้ำอีกทีจ้ะ เติมเกลือลงไปแล้วเมื่อกี้ เป็นยังไงเนาะ อร่อยยัง อมมะนาว
ก็กำลังร้อนเลย
เอามะนาวทาเลย ออกจากห้องเลยก็เห็นพอดี
นี่ไงมะนาว
เอามะนาวทานิดนึง
มีเนื้ออันใจ
ใส่น้ำจ้ะมะขาม น่าทานมาก อร่อยแล้วจ้ะ นี่ใส่นี่ค่ะปลา ใส่นี่ ปลา ใบมะกรูดจ้ะ ปิดท้ายใบมะกรูดนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ไก่ต้มขมิ้นป้า วันนี้ป้าไม่ได้ตักนะ ถ้าชอบหรือถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า